สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ คาถาบูชาหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน นครสวรรค์ หมั่นสวดหรือฟังเป็นประจำ จะมีโชคลาภไม่ขาด มีเงินทองเข้ามาไม่หยุด มีเงินปลดหนี้สินได้ แคล้วคลาดปลอดภัย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิ สัมปัตติ สัมปันโน นิพพโย นิลุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิ สัมปัตติ สัมปันโน นิพพโย นิลุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิ สัมปัตติ สัมปันโน นิพพโย นิลุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิสัมปัตติสัมปันโน nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā. Puññakāmo mahāthero mahātejo mahiddhiko mahālābho mahāpuñño mahāguṇo mahāyaso siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā. Puññakāmo mahāthero mahātejo mahiddhiko mahālābho mahāpuñño mahāguṇo mahāyaso siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā. Puññakāmo mahāthero mahātejo mahiddhiko mahālābho mahāpuñño mahāguṇo mahāyaso siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā. Puññakāmo mahāthero mahātejo mahiddhiko mahālābho mahāpuñño mahāguṇo mahāyaso siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā. Puññakāmo mahāthero mahātejo มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิ สัมปัตติ สัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิ สัมปัตติ สัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิ สัมปัตติ สัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิ สัมปัตติ สัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส Siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā. Puññakāmo mahāthero mahātejo mahiddhiko mahālābho mahāpuñño mahāguṇo mahāyaso siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā. Puññakāmo mahāthero mahātejo mahiddhiko mahālābho mahāpuñño mahāguṇo mahāyaso siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā. Puññakāmo mahāthero mahātejo mahiddhiko mahālābho mahāpuñño mahāguṇo mahāyaso siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā. Puññakāmo mahāthero mahātejo mahiddhiko mahālābho mahāpuñño mahāguṇo mahāyaso siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa เตชานุภาเวนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิ สัมปัตติ สัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิ สัมปัตติ สัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิ สัมปัตติ สัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิ สัมปัตติ สัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิสัมปัตติสัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิสัมปัตติสัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิสัมปัตติสัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิสัมปัตติสัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิสัมปัตติสัมปันโน นิพพโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา ปุญญกาโม มหาเถโร มหาเตโช มหิทธิโก มหาลาโภ มหาปุญโญ มหาคุโณ มหายะโส สิทธิสัมปัตติสัมปันโน นิพภะโย นิรุปัททะโว ตัสสะ เตชานุภาเวนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา Puññakāmo mahāthero mahātejo mahiddhiko mahālābho mahāpuñño mahāguṇo mahāyaso siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā. Puññakāmo mahāthero mahātejo mahiddhiko mahālābho mahāpuñño mahāguṇo mahāyaso siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā. Puññakāmo mahāthero mahātejo mahiddhiko mahālābho mahāpuñño mahāguṇo mahāyaso siddhisampattisampanno nibbhayo nirupaddavo tassa tejānubhāvena sotthi me hotu sabbadā.